สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวจากเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการออกตรวจสุขาภิบาลสถานที่จำหน่ายอาหาร ในเขตเทศบาลเมืองตะพานหิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน ร่วมกับเทศบาลเมืองตะพานหิน จะดำเนินการออกตรวจสถานที่จำหน่ายอาหาร ในเขตเทศบาลเมืองตะพานหิน เพื่อให้คำแนะนำส่งเสริมสถานประกอบการด้านอาหาร ให้มีการพัฒนาตามเกณฑ์มาตรฐาน มีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัยต่อผู้บริโภคจึงขอประชาสัมพันธ์มายังผู้ประกอบการได้เตรียมความพร้อมในการรับตรวจในครั้งนี้ด้วยค่ะ ประกาศเทศบาลตำบลทับคล้อเรื่องการขายทอดตลาด โดยเทศบาลตำบลทับคล้ออำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรมีความประสงค์จะดำเนินการขายทอดตลาดพัสดุครุภัณฑ์ชำรุดเสื่อมสภาพและไม่จำเป็นต้องใช้ในหน่วยงานของรัฐต่อไป ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบเก้า รายการ ราคาประเมินจำหน่ายเหมารวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบ บาท ผู้ประสงค์ประมูลราคาซื้อพัสดุที่ชำรุดและเสื่อมสภาพ สามารถติดต่อขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานพัสดุกองคลังเทศบาลตำบลทับคล้อทั้งนี้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันและเวลาราชการ โดยจะดำเนินการขายทอดตลาด ณ เทศบาลตำบลทับคล้อ อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ประกาศการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหิน เรื่องการเดินสำรวจหาท่อแตกท่อรั่ว ด้วยการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหิน ได้รับงบประมาณจัดสรรงานจ้างสำรวจน้ำสูญเสียเชิงรุก เอ แอล ซี โดยเริ่มสัญญาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สิ้นสุดสัญญาวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลาก่อสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เพื่อดำเนินการเดินหาท่อแตกท่อรั่ว ในบริเวณเขตพื้นที่เทศบาลเมืองตะพานหิน และพื้นที่ใกล้เคียง ในช่วงเวลากลางวัน ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาและในช่วงเวลากลางคืน ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ซึ่งอาจจะมีเสียงดังรบกวนขณะที่ท่านกำลังพักผ่อน จึงต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยค่ะ ข่าวจากจังหวัดพิจิตร เรื่องขอเชิญชวนรับชมภาพยนตร์ เรื่องพระร่วงมหาศึกสุโขทัยในโรงภาพยนตร์ ด้วยกระทรวงมหาดไทยได้รับแจ้งจากสำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อความปลอดภัยและสร้างสรรค์ว่าได้ให้การสนับสนุนทุนผลิตภาพยนตร์เรื่องพระร่วงมหาศึกสุโขทัย โดยนำเสนอเรื่องราวการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยและวีรกรรมกษัตริย์ราชวงศ์ศรีนาวทุมซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากบทพระราชนิพนธ์ละครพูดคำกรอนเรื่องพระร่วงอันเป็นผลงานพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกผ่านการตีความจากบทพูดคำกรอนโดยผนวกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และจินตนาการผลิตออกมาเป็นสื่อภาพยนตร์ที่สะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ในช่วงการสถาปนากรุงสุโขทัยซึ่งเป็นแบบอย่างของความกล้าหาญและการรู้รักสามัคคีในยุคนั้น จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนเยาวชนได้เข้าชมภาพยนตร์เรื่องพระร่วงมหาศึกสุโขทัยในโรงภาพยนตร์กันได้โดยทั่วกันค่ะ บทความเพื่อสุขภาพจากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตะพานหินเรื่องวัคซีนไข้หวัดใหญ่ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ฟรีในประชาชนเจ็ดกลุ่มเสี่ยงเริ่มให้บริการเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับช่วงฤดูฝนซึ่งอาจมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่มากขึ้นโดยสามารถขอรับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้ที่สถานบริการสาธารณสุขของรัฐ สำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลในปีนี้กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคก็ได้ดำเนินการร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช เตรียมการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะเริ่มรณรงค์ฉีดวัคซีนระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้หรือจนกว่าวัคซีนจะหมดค่ะทั้งนี้ประชาชนคนไทยทุกสิทธิ์การรักษาที่อยู่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงสามารถเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้แก่ หนึ่ง หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ สี่ เดือนขึ้นไปโดยให้บริการตลอดทั้งปี สอง เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี สาม ผู้ที่มีโรคเรื้อรังได้แก่ปอดอุดกั้นเรื้อรังหอบหืดหัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการได้รับเคมีบำบัดและเบาหวานค่ะ สี่ ผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ห้า ผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ หก โรคอ้วน น้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือมีดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบห้า กิโลกรัม ต่อตารางเมตร และ เจ็ด ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ไข้หวัดใหญ่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซ่า มีการระบาดเป็นช่วงๆในฤดูฝนและฤดูหนาวค่ะ คนทั่วไปจะมีอาการไม่มาก เช่น มีไข้สูง มีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามตัว เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบ ส่วนใหญ่จะหายได้เอง แต่สำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง อาจมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงและอาจเสียชีวิตเช่น ปอดอักเสบหรือปอดบวม สมองอักเสบ ดังนั้นการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นในคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนี้ค่ะ นอกจากนั้นยังลดความสับสนการตรวจวินิจฉัยโควิด สิบเก้า ที่มีรายงานพบผู้ป่วยต่อเนื่อง และช่วยลดความรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ได้ค่ะสนใจติดต่อสอบถามกลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวม โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน โทร ศูนย์ ห้า หก หก สอง หนึ่ง สาม ห้า ห้า ต่อ สาม สอง เก้า และ สอง เจ็ด ห้า หรือทางเพจ Facebook เรารักโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินค่ะสำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการให้เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้นสองฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ